FOLKREACT
แค่เนี้ย หนึ่งสองสาม FOLKREACT
FOLKREACT
แม่งคนมีกำลังใจ
ครับ คือผมให้ให้ให้เตี้ยเดียวนะ ผมให้เตี้ยเดียวละ
The Boss ครับ The Boss เป็นไงครับ
ครับผม
อาการเป็นไงบ้าง
ปกติครับ
ไม่เมาเลยเหรอ โอ้ยคอแข็งอันนี้ถ้างั้น
ข้าวหลามหนองมน
คือแบบหอมมันกลมกล่อมเข้มข้น
ก็ชาไทย
ไม่เคย ไม่ชิมนะ
เอาชิม
เหมือนงาดำ
ผมเห็นหน้าเฮียแล้วนะ เฮียแม่งโคตรเด็กกับแบ๊อะ
ตอบไปดิ
ไฟถูกยกเลิก นะครับ ไฟถูกยกเลิก
มาโต้ระหว่างเรารอขึ้นเครื่องอันนี้ นานเลยหรือยังที่แบบ ไม่ได้ขึ้นเครื่องแบบนี้
ตั้งแต่มมสี่มั้ง
มสี่และ
กี่ปีวะ หกปี
หกหกเจ็ดปี
อืมหกเจ็ดปี
ตื่นเต้นไหมอะแล้วรอบเนี้ยที่ไปขึ้นกับเพื่อนเนี่ย
ก็น่าตื่นเต้นไปกับเพื่อนไง ไปกับไอ้ที่เลสเนี่ยตัวตื่นเต้นเลย
<laughs> เลยไปห้องน้ำมึงตื่นเต้นแบบว่ามึงกลัวอะไรที่สุด
กลัวแบบ อืมร่วงอ่ะ
อ่ากลัวตกหลุมอากาศกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันดูหวาดเสียวใช่ไหมเคยตกหลุมอากาศยัง
ใช่ ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม feeling ไอไอไอย้อนเคยยัง
เคยแล้วเนอะ
เคยเคยแล้วรู้สึกไงบ้าง
อืม แบบ มวนท้องอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เวียนหัวอ่ะเวียนหัวเออมันหมุนหมุนอ่ะ
อ่ะเนี่ยเนี่ยคือบรรยากาศที่เพื่อนบอก กลัวไหม
ไม่กลัวเขาเอาเรามั่นใจเขา
หน้าตามึงกลัวมากเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ได้กลัวเรามั่นใจเขาเขาเป็นนักบิน
อ๋อ
ไม่ให้ขับไม่ได้เดี๋ยวขับให้ ขับให้ได้
ได้ ได้ได้เดี๋ยวไปเจอกันบรรยากาศต่อไปครับ
ครับ
เอาละครับก็จังหวะนี้ ถึงดอนเมืองกันแล้วบรรยากาศหน้าแต่ละคน หน้าแต่ละคนคืออิดโรยไม่รู้ว่าอาการแฮงก์จากเมื่อคืนหรือว่า มาเป็นการ นั่งเครื่องบินครั้งแรกกันหลายๆคนเนี่ยขอดูหน้าเลสหน่อยดิเลสเป็นบรรยากาศที่การนั่งครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อจริงผมโกหกนะครับผมเคยไปญี่ปุ่นมารอบหนึ่ง
เย่ <laughs> อ่ะแล้วรู้สึกไงอ่ะเอาเที่ยวนี้แล้วกันเที่ยวนี้รู้สึกไงอ่ะ
ดีครับดีมาก
ไม่มึนหัวเลยเหรอ
เดิน ไม่เหมือนเดินทางสะดวกสบายครับ
อ่า ได้อันนี้นี่ถามคนนี้ด้วยว่าอาการน่าจะหนักออโต้ อันนี้คือคุณเมา เครื่องบินหรือว่าคุณเมาแฮงก์จากเมื่อวาน
เมาเหล้าครับ
เมาเหล้า แล้วก็ผสมกับเครื่องบินไปถูกไหม
ครับ
คุณก็เลยหนักเลย
ครับคือผมให้ให้ให้เตี้ยเดียวนะ ผมให้เตี้ยเดียวละ กินเหล้าแล้วมาขึ้นเครื่องบินเนี่ย
เออกินเหล้าเครื่องบินไม่เอาละแล้วย้อนอะไรย้อนมีอาการบ้างไหม
ไม่ค่อยมีมีแค่ตกตอนตกหลุมอากาศ
อ๋อต้องหลวงอากาศมันอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
เออ ใช่ครับมันเป็นปกติอยู่แล้วลง
เออ
ใครก็เป็นแหละ
อ่ะเดี๋ยวก็เรารอเกี๊ยวมารับนะครับแล้วไงเดี๋ยวถ่ายกันต่อเจอกันครับ สวัสดีครับอันนี้ค่ำคืนแรก บรรยากาศวันนี้ ไปยัง
ยังครับยังยังยาวยาว
ยังอยู่ได้ยาวเลยเหรอ
เช้าเช้า
ยังอยู่อีกเช้าเลยเหรอ
เช้าน้ำชาเมื่อกี้
อ่าน้ำชาน้ำชาแต่ว่าอาการหน้าแดงกันไปหมดแล้ว
ไม่มีครับร้อน
อ๋อกูคนเดียว มามาเดี๋ยวครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
นี่แม่เมายัง
โอ้โห ไปยืนย่างกุ้งให้กินเอาอะไรมาเมา สภาพหน้ามันแทบเลย
ยังยังไม่เมายังไม่เมานี่คนนี้ present เสี่ยมากโคตรแนะนำตัวหน่อย
ครับมาโคครับ ชื่อพีท
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
อืม ไม่เอา
เมื่อคืนเขินกล้องเขินกล้องมามาอีกคนนึงสวัสดีกล้องหน่อย
ดีครับ
กล้องอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เอเรียว
ครับผม
เมายัง
ไม่เมาครับ ไม่เมา
เออนะไปมาต่ออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนครับ
ตัวหมากับตัวมึง
มา มาตีเหนือด้วยกันอาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีแล้วครับดีผมอาการดีละนะ
ไม่เมาเลยเหรอ
ไม่เมาครับ
ทำไมไม่เมาอ่ะ
สั่งละผมไปถอนมาตะกี้
<laughs> ตอนมาอ่ะนี่บรรยากาศนะครับของคืนแรก มาครับอันนี้ เดี๋ยวไล่ทีละคนครับอ่ะมา The Boss ครับ The Boss เป็นไงครับ
นะครับผม
อาการเป็นไงบ้าง
ปกติครับ
ไม่เมาเลยเหรอ โอ้ยคอแข็งอันนี้ถ้างั้น ใช้ได้ เดี๋ยวไปต่อครับ คนนี้ไม่เคยออกกล้องมาก่อน
ครับ ชื่อ วาย เจ พาวครับ
<laughs> จอห์นเจพาว
ชื่อ วาย
อ่าชื่อวายใช่ไหมนี่ครับก็เป็นสมาชิกใหม่ใน เค เอส นะครับมา vlog ครั้งแรก วันนี้รู้สึกไงบ้างการการมา vlog
ตื่นเต้นครับ
มามาที่มาเที่ยว meeting ครั้งแรกตื่นเต้น
ใช่ครับ
เขินไหม
นิดนึง
เขินนิดนึงได้นี่นี่คือจอห์นเจพาวนะครับ มาอีกหนึ่งคนที่ ทำเขาเรียกว่าอะไรวะกิจศัพท์การเต้น TikTok ไปสตรีมือสองผมชอบมาก ชื่ออะไรครับ
เลด kyosuay ครับ
เลสอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ดีครับอาการดีเพราะว่า
อาการ
เราไม่ได้กินกันแบบบ้าคลั่ง
เอ๊ะไม่ทำไมต้องเก๊กหรอหันมามองกล้องสิ ทำไมทำไมอาการเป็นไง
ดีครับ อึดอัดครับอึดอัด
ดีครับ ทำไมอ่ะกินเยอะ
ครับกินเยอะครับลุง
อ๋ออยู่อยู่กล้องอยู่กล้องอยู่
ข้าวหลามหนองมน
ดูกล้องนู้นสิข้าวหลามน้องนุ่น มันมีสองกล้อง อะไรมันถ่ายทอดสด
อ่าโอเคมาอีกคนนึง คนนี้เป็นตำรวจไปแล้ว
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่หมองเลนะครับ
ตอนนี้เป็นยศอะไรละ
ยศจ่า
ยศจ่าแล้ว
กำลังจะเป็นหมวด
เป้าหมายเป้าหมายเราต่อไปเป็นอะไร
รองผบ
แทนแทนคิวรีสเหรอ
แทนแล้วเพราะว่าเขาโดนโดนเช็ดออกละ
โดนเช็ดออกไปแล้ว
ถูกต้องครับ
ไอ้คนหนึ่งนี่ไม่เคยออกกล้องมาก่อน
เย้ ครับครับ
ชื่อ
ชื่อรอนครับรอนลาวิ
รอนลาวิเย่เอ้าแต่ในเฟซรอนคอลินเฟิร์สนะ
ก็นั่นในเฟซ
อ๋อแต่จริงๆคือรอนลาวิ
ใช่ในเฟซใช่ใช่ใช่
เป็นไงอาการตอนนี้
ปกติดี
ปกติดี
นั่งเฝ้าพี่หม่องกินอย่างเดียวเลย
อ๋อแล้วก็อาการแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับการมาแบบ meeting ครั้งแรก
รู้สึกดี สนุกสนุก
รู้สึกดีสนุก
สนุกมาก
สนุกมาก โอเค
ที่รอนกินรอบนี้น้อยเพราะว่ารอบที่แล้วอ้วกเยอะ
อ่ะอีกหนึ่งคนคนสุดท้าย ไม่เคยมา meeting นะครับน้องยอด
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเรือยอดครับ อายุยี่สิบเอ็ด
เรียกเลยครับ
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องบอกอายุอ่ะรู้สึกยังไงกับการมา meeting ครั้งแรกใน feeling นี้
อืมก็ อ่ะผมเพิ่งมาถึงเลยอ่ะ
อ่ะก็บอกบอกบรรยากาศที่เราเห็นก่อน
ฮะน่ากลัวมากด้านหน้าแบบหมาเต็มเลยลุง
อ๋อไม่เอาบรรยากาศข้างใน
ข้างในดูอบอุ่นดีครับดูอบอุ่น
อบอุ่นดี
อบอุ่นดี
โอเคได้ คนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายเอ้ยอีกสองคนผู้หญิงนะครับคนนี้
สวัสดีค่ะสลีมค่ะ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้อาการเป็นไง
โอเค
โอเค นี่สลีมนะครับอีกคนนึงอ่ะแล้วก็เกียวครับ
หายไปแล้วลุง
หายไปแล้ว
โอเคผมเมานิดหน่อย อ่ะโอเคก็บรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไว้ให้ดูแล้วกันนะครับไปละ อ่ะคนสุดท้ายครับแอบไปนอน ไอ้เหี้ยอ่ะบรรยากาศอ่ะกูถามจริงว่าบรรยากาศมึงรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อยากนอนมากเลย
อ่ะมึงคือมึงมานอนตลอดอ่ะมึงไม่ มึงไม่มาแบบสั่งสรรค์กับเพื่อนอ่ะเขาสนุกกันนะ
เหม็นเหล้าอ่ะมึงอ่ะเหี้ย
ก็เขากินกันไปเยอะแล้ว แล้วแล้วแล้วมึงจะไปหนีไปนอนอีกไหม
พี่เมาอ่ะ
แล้วจะหนีไปนอนอีกไหม
เดี๋ยวดูอ่ะ
น่ะดูอีกอ่ะดูครับดูแชทคนสุดท้ายเนี่ยตามยาสุด
ทำงานแล้วมันก็เลยแบบต้องอยากพักผ่อนนิดนึง
สภาพไอ้เหี้ยไป
มันนอนน้อยมาทั้งสัปดาห์
ไปเข้าไป
มา
ก็ยังแล้วไม่พอแล้ว
มาครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่อง FOLKREACT เป็นวันที่สองของการ meeting Kyosuay วันนี้พวกผมก็จะไปที่เขื่อนป่าสักชลกิจที่สระบุรีตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านพักพี่บู นะครับเดี๋ยวต่อไป ขออีกสัก รูโฟอัพอาบน้ำสักห้าทีแล้วไปเจอที่เขื่อนป่าสักชลกิจเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปแวะคาเฟ่เล็กๆน้อยๆนะครับรอดูในคลิปเลยเลย go go ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะที่คาเฟ่ก่อนละกันสถานที่แรก
โอเค
ไม่มัน มันไม่ได้ร้อนพี่แต่มันแบบเหงื่อมันออกเยอะ
โต้ครับ
ครับ
เราสามคนเราอยากกินอะไรกันดี
วันนี้ผมขอสั่ง
กะเพราหมูกรอบ
เข้มๆให้เพื่อนผมแล้วกัน เพราะว่า เขาน่าจะแหงหนักใช่ไหมครับลุง
อ่าอาการหนักไหม
อาการหนัก
อาการไม่หนักเท่าไหร่ครับ มัน มันหนักตรงความรู้สึกเนี่ยเลย
หนักความรู้สึก ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะกินขนมปัง
ใช่เราจะกินขนมปัง
เพราะเขาได้ เขาได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไร โอ้
อ๋อ สองชิ้นต่อคน
อืม
มีสามคนซื้อหกชิ้นเลยไหมล่ะ มันชิ้นเท่าไหร่วะ
เอาไหมไม่กินเหรอ
เอาเท่าไหร่
สองชิ้นไปแล้ว
ฮะ
เออไปกินด้วยกันเนี่ย
เออกินด้วยกันมาแล้วไม่ต้องกินเยอะ
เออ
เราไม่กินเยอะ
สองชิ้น
มันจะไม่กินข้าวหรอคุณโฟก
เออกินข้าว
อ้าวก็เพื่ออร่อยไงแล้วเสียดายนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใหม่ เรามาเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับ meeting Kyosuay ปีหน้านะครับ
<laughs> ปีหน้าไว้ก่อนนะ
ปีหน้าแล้ว
ถ่ายบรรยากาศต่อครับ
มาผม รีวิวชาแล้วกันรีวิวชาชาไทยแต่เป็นชาจากโอซาก้า คือเขาคัดสรรมาแหละเดี๋ยวผมลองชิมดู หอมดีครับหอมดี คือ มันกลมกล่อมมันหอม นั่นแหละเข้มข้นเดี๋ยวลองดูของพี่เลี้ยวแล้วกันของพี่เลี้ยว
ขอชิมได้ไหม
ได้ชิมได้ครับชิมได้
คุณอธิบายอธิบายว่าอะไรนะเมื่อกี้
คือแบบหอมมันกลมกล่อมเข้มข้น
ก็ชาไทย
แล้วคุณเอาคุณคืออะไร
ของผมราสเบอร์รี่โซดาครับราสเบอร์รี่โซดา
อร่อยนะ
แต่ต้องคนก่อนนะ
เออต้องคน
ใครมากินต้องคนก่อนนะ ก็ราสเบอร์รี่โซดา
เอาคุณเหรอคุณหมองดูคนนี้
ของผมเป็นโมจิชะ นี่ผมไม่รู้เหมือนกันผมรู้สึกว่าผมอยากสั่งเพราะว่ามันแปลกชื่อมันแปลกผมไม่เคย มาชิมนะ
เอาชิม
เปรี้ยว
เหมือนงาดำ งาดำ
งาดำ
ใช่เหมือนงาดำเป็นชางาดำ
อ๋อชางาดำ
ผมว่าชิมได้ผมอยากชิมอ่ะ
ออกเข้มๆหน่อยแต่ไม่เข้มมาก
มันไม่ใช่กาแฟ
ไม่ใช่กาแฟ ถือว่า สำหรับผมครั้งแรกก็ใช้ได้แต่ผมไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้
อ่าอาจจะไม่ใช่แนวแต่ว่าโอเคอยู่
แต่คืออยากลองมันแปลกชื่อมันแปลก
อร่อยไหม
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ถ้ากินกับพวกนี้น่าจะเข้ากันเพราะมันรสชาติมันแบบมันๆหอมๆก็ขมนิดนึง ใช่ใช่
ผมด้วยเหรอ
ขมไปขมไป
ต้องใส่
มันไม่ได้เป็นกาแฟใช่ไหม
ชิมเลย ไม่ใช่กาแฟ โฮจิชะ ได้ feel เหมือนชา
ครับก็ ก็นั่นแหละ
ที่บอกว่ามัน feel เหมือนงาดำใช่ไหม เหมือนถ่านอ่ะ
เออ
พี่หมี พี่หมีพี่พี่หมี
พี่หมีลองชิมดู พี่ต้องนึกนะ พี่ต้องนึกไม่
ทุกคนที่เรียกกูมาถึงไงไม่เคยมีดีๆให้กู
พี่ต้องนึก
อร่อยครับ มันเขาเป็นอะไร acting creator อะไร acting มันมันก็ธรรมดาเนี่ยนักแสดงนักแสดง
ก็ไม่รู้ว่าโฮจิชะมันเป็นยังไง เอาสิ เมื่อกี้ไม่ได้คนหรือเปล่า ก็แบบนี้นะ
ต้องสั่งธรรมดาด้วยไม่ต้องสั่งหวานไม่หวานน้อยหวานมาก
ก็แบบนี้นะโฮจิชะ
ไม่เคยกิน
ถ้าเป็นพวกแบบชาวชาวมัทฉะกินอะอะไรอย่างเงี้ยเลยโฮจิชะคือจะกินง่ายที่สุดในบรรดามัทฉะ
ไม่แต่
โฮจิชะคือจะอ่อนสุดแล้วก็ขมน้อยที่สุดในบรรดาพวกมัทฉะ อันนั้นคือจางสุด
อ๋อ อืม แบบนี้แหละ
ไปลองชิมดิ
ทำหน้าดีไม่ได้สนหรอกว่ามันทำหน้าดีดีน้อยหวานน้อยอะไรแต่มัน
เอ้ยลืมพูดกันมาตั้งนานอันนี้เราอยู่ร้านอะไรนะ
คูเฟ่คาเฟ่ครับ ร้านนี้เด่นเรื่องเบเกอรี่ผมมองว่า
เออใช่
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
เออ
แล้วคนสั่งจองมาก
ของหมดไวมาก
ใช่ใช่
เรามาดู
เราก็จะไปดูของหวานกันใช่ครับบรรยากาศตอนกินของหวานแล้วกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปบรรยายตามบรรยากาศเลยนะ
มันต้องมีสั่งจอง
ครับก็นี่เราเพิ่งจบกันที่ร้านคูเฟ่
เออคูเฟ่
คูเฟ่คาเฟ่นะครับก็ต่อไปก็จะเป็น สถานีต่อไปก็คือ ตลาด
ชื่อตลาดอิมเอ็ม
ตลาดอิมเอ็ม ไปหาของกินกระจุกกระจิกนิดๆหน่อย
ใช่เคลื่อนไปไม่ทันแล้วเพราะมัน
ถูกต้องครับเพราะว่ามันเย็นมากละถ้าไปก็คือกางเต็นท์แล้วล่ะ
เออรอบหน้าเป็นรอบหน้าโอกาสหน้า
โอเคไหมครับโตโต้เป็นไงความรู้สึกร้านเมื่อกี้
อร่อยครับอร่อยดี
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี ดีแต่
ไม่มีเธอ
ครับมันไม่มีเธอ
ไปครับคุณโฟกอ่ะร้านเมื่อกี้อ่ะ
อะไรนะ
ร้านเมื่อกี้เต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบเหรอให้แปด
อุ้ย
ดีนะดีนะบรรยากาศดีแล้วก็ทุกอย่างดีด้วยหน้าหน้าหน้ากลับมา
พี่หมี
อืม
ก็เดี๋ยวเจอที่ตลาด
ไม่ได้รู้ว่าจะได้รู้ว่าต้องรถตู้
อ่ะ
ครับก็ตอนนี้อยู่ที่ตลาดอิ่มเอม
อิ่มเอมสระบุรี
สระบุรี
ตลาดก็ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ก็บรรยากาศ
แอบแอบคล้ายๆแบบ food court อะไร
อะไรนะอะไรนะ
แบบพวก food court food อะไรในห้างเงี้ยที่เขาจัด
อ๋อ
food court อ่ะ
เออเออเออขายอยู่ขายอยู่โอ้แต่ของกินเยอะมากครับแชทเดี๋ยวผม pan ไปให้ดูว่าแบบ มันเยอะมากครับ
ดูชิ้นอ่ะ
เยอะมากเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการซื้อของกินกันเนาะโอเคไป
ดูร้านกัน
อ่ะไหนไหนผมผมถามผมถามเสียงหน่อยว่าก้อยมันคือแบบไหน
ก็มันก็คือลาบที่เป็นลาบดิบไง
ลาบเลือด
อ๋อแล้วก้อยมะนาวนี่มันคืออะไร
ก็เลือดมันจะไม่ฉ่ำมันจะแบบไม่ใช่แบบตักมาแล้วเจอเลือดเลยมันจะแบบเปรี้ยวๆขมๆ
ทำให้เนื้อสุก
ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ ก็คือผ้าแบบข้างบนนี้ใช่ไหม
คือคนเวลหนึ่งกินได้ ใช่มันจะเป็นกับแก้มน่ะ
อ๋อคือเสียชอบ
ใช่ผมอะกินกับแต่ผมไม่กินเหล้า
อ่าอันนั้นที่เขาทำไหม
ไปดูข้างหน้าดิ
ฮะเสียอะไรนะตับหวาน
ใช่
เสียเสียเหมาทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ผมรู้ว่าลุงกินแล้วนอนจริง
ใช่เหรอ
มันไม่ขมเลยมันจะหวาน
เสียเสียว่ามันอร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลย เพราะว่ามันตับที่แบบไอแบบเหมือนลวกอ่ะ
อ๋อลวกสุก
ใช่ประมาณนั้น แต่มันจะไม่ไม่สุกเกินไป มันจะไม่ไม่ไม่แข็งอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอดูรอรอดูครับรอดู อ่ะ เที่ยวกันเสร็จ เดินในตลาดเป็นไงบ้างครับ feeling ก็
เหนื่อยครับ
เออร้อนด้วยเนาะ
ร้อนจัดเลย
แต่ว่าก็ของกินเยอะ
เยอะเรื่องไม่ซื้อไม่ถูก
ใช่แล้วก็ยิ่งเราทำแบบเนี้ย แม่ค้าพ่อค้าก็จะพยายามให้รีวิวหลายร้าน เออพยายามอยากให้รีวิว อ่าเราก็แบบไม่สะดวกจริงๆเนาะ
รู้ไหมผมเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นผมแค่แบบ
react อ่ะ
<laughs> ผมแค่แบบว่ามาทำคอนเทนต์เฉยๆกับเพื่อนกับฝูงเนาะเราไม่ได้ขนาดนั้น
เที่ยวมาเที่ยวเรียกมาเที่ยว
อ่าใช่
เดินเอา feel
ถูกว่าวะ
เอา feel
โดนหลอกว่ะ
นั่นแหละ
นี่
โอเคก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนที่แคมป์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับก็นี่ก็เป็นคืนสุดท้ายของการ meeting
วันที่สองละ
ถูกต้อง
อืม
บอกเลยว่าเป็นการ meeting เล็กๆ ยังไม่ใหญ่สำหรับ kyosuay
เป็นแบบว่า mini meeting
แต่ก็มีสมาชิกใหม่
อ่ะ
นะคนนี้
มาเพิ่ม
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสักสามคนใช่ไหม
สามคนที่แบบมาใหม่เลย
มาใหม่เลยมาหวัดดีแนะนำตัวกับกล้องหน่อย
สวัสดีครับพี่ชื่อทิศเหนือครับ
ชื่อทิศเหนือชื่อ โอ ซี ชื่ออะไร
ชื่อโฟร์ครับ
โฟร์อายุเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าจริงไหมเนี่ย
จริงพี่ธันวานี้สิบหก
เฮ้ยธันวานี้สิบหกแล้ว เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างแบบมา meeting รอบแรก
ก็สนุกเลยพี่
สนุกดีหน้าไม่ค่อยหนุ
ยังเก่งๆอยู่แหละ
เออมันยังดูเก่งๆอยู่มันยังดูแบบว่าความรู้สึกว่ายังไม่สนิทกับใคร แล้วเรารู้สึกว่าแบบว่ามานี่แบบมีใครแปลกไปไหมที่แบบไม่เหมือนในในแบบใน ไอ ซี เลยอ่ะ เห็นไหมขอสักหนึ่งชื่ออ่ะ
นี่พี่โชก็ได้นี่พี่โช
พี่โจ อ๋อพี่โจทำไมอ่ะทำไมทำไมรู้สึกว่า
ว่าเสียงเสียงในเกมแบบดูผอมๆอ่ะ
อ๋อ
เจอตัวจริง แต่ไม่ได้ว่าแต่ไม่ได้ว่านะ
รูปร่างก็อันนั้นอ่าอาจจะแตกต่างก็
อ่าแตกต่างกันไปอ่ะนี่ก็คือน้องคนแรกนะครับมาเราไปหาคนที่สองสวัสดีนะแม่ตัว
สวัสดีครับ ชื่อนายครับ โอ ซี ก็ชื่อนายครับ
ชื่อนายอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นรุ่นพี่หน่อยอ่าเป็นทรงรุ่นพี่ใช่ไหมเป็นรุ่นพี่มอง
รุ่นพี่ละรุ่นพี่ละ
โอเคครับ
รุ่นพี่มองดีรู้สึกไงบ้างมา meeting รอบแรก
ก็สนุกครับผมทุกคนอบอุ่น
อบอุ่นมีใครแบบแบบว่ารู้สึกแบบว่าเอ้ยไม่เหมือนที่คิดไว้ไหม
ไม่เหมือนที่คิดไว้
เออมีไหม
ไม่มีเลยครับ
ก็
เหมือนที่คิดไว้เลย
อ๋อทุกคนเหมือนเหมือนพอไปดูมาหมดแล้ว
ใช่ครับไปดูมาหมดแล้วเมื่อวานนี้ครับ ก่อนมา
อ๋อก็เลย
ทำ research ไว้แล้ว
อ๋อทำ research ไปแล้ว
ครับ
นี่คือน้องคนที่สองเป็นคนที่มาในแก๊งใหม่
ครับ
แต่ด้วยความที่น้องมาไวแบบเขาเรียกว่ามาแบบ friendly
อ่าเออแบบ friendly อยู่ง่ายอ่า
ปรับเริ่มปรับตัวได้ไว
อ่าปรับตัวได้ไวอันนี้ อันนี้ก็น้องคนที่สองของนายครับเดี๋ยวไปดูคนต่อไปครับสวัสดีครับ คนสุดท้ายของวันนี้ของ meeting นี้อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อโจนาธานครับหรือว่าชื่อโฉครับ
โอ ซี
ชื่อแพนแพนด้าครับ
ฮะ โอ ซี ชื่อแพนด้าเหรอ
ใช่ครับชื่อด้าครับเรียกด้าใช่ไหม
เรียกด้าแล้วแล้วเราอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบสองยี่สิบสอง
ฮะยี่สิบเอ็ดเลย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองแต่อ่ะก่อนอื่นก่อนก่อนไปถามเรื่องอื่นเอาเรื่องแก้วก่อนทำไมมันน่ารักจังอะตะมุตะมิเอามาเนี่ย
หน้าเราโหดนะครับอันนี้ต้องเหมือนแบบประคองครับให้มันโอ้น่ารักอยู่นะ
ทีมคุมทีมหน่อย
มันไม่โหดเกิน
ไป
อ๋อเดี๋ยวมันดูโหดกันเกินไปอ่ะเอาความรู้สึกเนี่ยเรามา meeting ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
สนุกครับแล้วได้เจอพี่ๆทุกคนยิ่งสนิทเลยครับ
อ่าแล้วมีแบบว่าความรู้สึกว่าแบบใครรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งไม่ตรงกับที่เราคิดไว้เลยอะไรเงี้ย
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
แบบหน้าตาอะไรเงี้ยแบบเห็นเสียง
เป็นหน้าตาเลยเป็นนิสัย
เออแบบ
เอานิสัยดีกว่าครับ
อ่ะ
พี่เลสครับ
ทำไมอ่ะทำไมกลายเป็นเลสอ่ะ
คิดเขาว่าเขาน่าจะน่าจะกวนกว่านี้แต่เขาก็นิ่งๆแต่ว่าตอนอยู่ด้วยกันในทีเอสนี่ฮาแตกไง
อ๋อนึกว่าจะโหดก็จะแบบเล่นเยอะกว่านี้ไม่ช่วงนี้เขาเครียดเขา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 แบบว่าไอ้นี่ไปเยอะไงเป็นนักลงทุนไงช่วงนี้พอติดลบพอติดลบไปเยอะก็เลยเครียดอยู่นั่งเครียดหาวิธีทางแก้อ่ะเอางี้ผมว่าคุณเนี่ยต้องพิเศษหน่อยผมอยากให้ฝากถึง วาย เจ พาว ที่แบบเป็นลูกพี่คุณเลยเนี่ยฝากไปในคลิปหน่อยเพื่อเขาแบบว่า
คุณมองกล้องเลย
เออคุณมองกล้องแล้วคุณพูดเลยเดี๋ยวผมผมก็ให้อ่ะอ่ะคุณมองกล้องเลยเนี่ย
ผมเห็นหน้าเฮียแล้วนะเฮียแม่งโคตรเด็กกับแบ๊อะ
อ่ะโอเคมากับบรรยากาศ meeting ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวดูวันกลับอีกทีหนึ่งแล้วกันเจอกันอ่ะตอนนี้นั่งรถตู้กับความรู้สึกของสามวันที่ผ่านมา
สามวันสองคืนแล้วกัน
อ่าสามวันสองคืน
ก็รู้สึกว่าไวไวมากความสุขนะความสุขแล้วพักผ่อนได้อะไรมันสนุกก็รอบหน้าเจอกัน meeting ใหญ่
อ่ะ
ก็อย่าหวังว่าหลายๆคนที่ยังไม่ได้เจอก็จะมากัน
อ่าถูก
แล้วก็
รอบหน้านี่น่าจะมาเยอะเลย
รอบหน้าก็ขอบคุณนะครับพี่แคทที่สนับสนุนมาด้วย
อ่า
รอบหน้าใครที่ยังไม่ได้เจอใครที่ยังไม่ได้มาอย่าลืมมาด้วยบอกเลยว่าสนุกมาก
เจอแน่นอนโอเค
ไม่เมาเพราะเราไม่กินกัน
อ่ะถูกไม่มีไม่มีเมาแต่เสียงแหบ
เพราะตะโกน
อ่าตะโกนตะโกนเยอะ
ครับ
โอเคได้ครับครับไปครับต่อไปเราก็เช็คอินเข้า gate แล้วก็กลับบ้านไป let's go ตอนนี้เวลากี่โมงหนึ่งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งฮะอีกชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมว่าทำไมเรายังอยู่ที่สนามบินอยู่
เพราะว่า
<laughs> ตอบไปดิ
flight ถูกยกเลิก นะครับ flight ถูกยกเลิก ทีเนี้ยผมก็ต้อง จองวันใหม่คือไวสุดอะไวสุดก็คือสองทุ่มสี่สิบ
เออสองทุ่มสี่สิบ
ใช่แล้วผมก็ต้องนอนเชียงใหม่อีกคืนนึง
อีกหนึ่งคืนหนึ่ง
แล้วก็ไอเลสเลสอยู่หลังกล้อง
เลสมาโชว์หน้ากล้องดิ สภาพคนตกเครื่องบิน
ไม่เหมือนเหมือนมันดีใจอะ
เออ ดูหน้ามันไม่มีแบบว่าอาการอะไรเลยนะ ดีมีความสุข
ดีครับดีดี
เอาอย่างนี้คืนคืนนี้จะไปไหนต่อของเชียงใหม่เนี่ย
ไม่ไปพักผ่อนพรุ่งนี้ออกเดินทางเช้ากลับบ้านเนาะ
อ๋อ
ครับ
<laughs> อ๋อเดินทางเท้ากลับบ้านเนี่ยครับก็เราสามคนก็ตกเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเพราะไฟยกเลิก ก็เลยต้องรอสองทุ่มสี่สิบถึงจะได้ขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่งก็
ใช่
อีกสักพักใหญ่ๆแหละ นะครับก็จะ ได้ก็คงจะเปื่อยหน้าดู
สองทุ่มสี่สิบไปถึงนู่นก็ประมาณเกือบเกือบเกือบสี่ทุ่มไม่ก็สามทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มเออประมาณสี่ทุ่ม
ใช่
ก็ไงน้องไม่มีรถกลับละแน่นอนลำปางกับพะเยานี่ไม่มีกลับ
เพราะว่าผมช้าสุดคือ รถทุ่มหนึ่ง
อืม ก็จำใจ นั่งเปื่อยกันต่อไป
ใช่
ก็ต้องไปหาที่นั่งต่ออันนี้เพิ่งกินข้าวกันเสร็จแล้วก็
เฮ้ยเค เอฟ ซี
เอออยู่ เค เอฟ ซี ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยเปื่อยมาก เจอกันครับสภาพของคนตกเครื่อง ได้กลับแล้ว ไฟ delay อีกนิดนึงแต่ก็ได้กลับ
นิดนึงเดี๋ยวผมขับเองอันเนี้ย อุ๊บเอาเลยล่ะ
ตอนแรกมัน delay นิดนึงถูกไหมแต่ก็โอเคยังได้อยู่
คนน่าจะครบเขาเลยให้ออก
อืมก็ได้กลับแล้วครับจังหวะนี้ก็
รอ
รอปิดคลิปที่นู่น จบ ไป สรุปสุดท้ายของทริปถึงเชียงใหม่แล้ว
ถึงแล้วครับ
ก็เป็นทริปที่สนุกเนาะ
เดี๋ยวผมดูเวลา ถึงกี่โมงวะ
ตอนนี้ เออตอนนี้วันเที่ยวสุดท้ายเรากี่โมง
สี่ทุ่มครึ่งจากที่รอสี่โมง
เออก็ขอขอบคุณครับผู้ชมทุกคนทุกท่านมากสำหรับการติดตาม support ในทุกๆช่องทางพี่แชททุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยกันสนุกมากโอ้โหได้แบบทั้งกินทั้งเล่นทุกอย่าง
เฮฮา
เฮฮาสนุกมากจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สองคนละกันก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ
เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
ติดตาม kyosuay ไปนานนะผม
ติดตาม kyosuay นานๆแล้วก็เจอกันทริปหน้าน่าจะเร็วๆนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก็จะมีอีกต่อๆไปนะครับเจอกันครับทุกคนไปละบ๊ายบาย
ครับ